สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาที่จังหวัดสกลนครผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ วันนี้เวลา 13:19 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านกรุงศรีตำบลนาเพียงอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครในรูปแบบการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์แบ่งเป็น 4 ห้องคือวังสะปทุมสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมผู้เกี่ยวข้องและพื้นที่โครงการ โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านกรุงศรีมีพื้นที่กว่า 18 ไร่ซึ่งนางสาวโชติรสประสานได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเพื่อทรงใช้ประโยชน์เมื่อวันที่ 18 เมษายน 2562 ต่อมามูลนิธิชัยพัฒนาได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสนองพระราชดำริพัฒนาโครงการเป็นรูปแบบการปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรได้แก่การปลูกไม้เศรษฐกิจไม้กินได้ไม้ใช้สอยประโยชน์ 4 อย่างได้แก่ไม้สร้างรายได้ไม้รับประทานได้สมุนไพรไม้ใช้สอยและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยปรับปรุงพื้นที่ปลูกป่าเพิ่มเติมจำนวน 1,850 ต้นเช่นยางนาประดู่มะค่าพยุงผักหวานอินทผลัมและพืชสมุนไพร ระหว่างร่องกลางทำเป็นโรงเรือนชั่วคราวเพื่อเก็บพันไม้ที่ขยายพันธุ์เช่นพยุงยางนา มะค่าโมงไม้แดงไว้แจกจ่ายให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการและผู้ที่สนใจ ในส่วนพื้นที่ที่ยังคงมีไม้ยืนต้นเดิมได้นำต้นไม้ใหม่เข้าปลูกสลับกับไม้ดั้งเดิมซึ่งต้นไม้แต่ละชนิดเจริญเติบโตได้ดี เมื่อปี 2563 ขยายผลสู่เกษตรกรจำนวน 15 คน วัด 1 แห่ง โรงเรียน 1 แห่ง และได้เพาะชำกล้าไม้ เช่นยางนา ประดู่ มะค่า พยุง แดง จำนวน 35,000 ต้น ให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ คิดเป็นพื้นที่ 81 ไร่ ปลูกต้นไม้ทั้งหมด 14,640 ต้น และในปีนี้ได้ขยายผลไปยังโรงเรียนอีก 1 แห่ง วัด 2 แห่ง และเกษตรกร 30 ราย รวมเป็น 33 ราย ซึ่งโครงการได้ทำการเพาะชำกล้าไม้ อาทิยางนา ชิงชัง พยุง ประดู่ มะค่า ประมาณ 62,000 ต้น แจกจ่ายให้แก่เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ คิดเป็นพื้นที่ 185 ไร่ ปลูกต้นไม้ทั้งหมด 21,550 ต้น รวมเป็นพื้นที่ทั้งหมด 266 ไร่ รวมต้นไม้ที่ปลูกไปทั้งสิ้น 36,190 ต้น ที่เหลือแจกจ่ายให้แก่ประชาชนทั่วไปที่สนใจ และส่วนราชการนำไปปลูก การดำเนินงานโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านกรุงศรีได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ สถานีพัฒนาที่ดินสกลนครดำเนินการสำรวจคุณภาพดิน ปลูกหญ้าแฝกในบริเวณที่มีการชะล้าง ปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยหมัก ในการปลูกพืชเพื่อเพิ่มธาตุอาหาร และปรับโครงสร้างของดินร่วมกับน้ำหมักชีวภาพ ใช้ในแปลงปลูกพืชเพื่อเพิ่มธาตุอาหารและจุลินทรีย์ดิน เพื่อให้มีการปรับสภาพแวดล้อม มีชีวภาพทางดิน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ได้สำรวจพันไม้พื้นถิ่นภายในบริเวณโครงการ พบพันไม้เดิมในพื้นที่ทั้งหมด 49 ชนิด 39 สกุล 23 วง จำแนกเป็นไม้ยืนต้น 42 ชนิด ไม้พุ่ม 3 ชนิด และไม้เลื้อย 4 ชนิด รวบรวมข้อมูลพันธุ์พืชเพื่อนำเสนอผ่านระบบ QR Code จัดทำพิกัดดาวเทียมตำแหน่งพันไม้ครบทั้ง 49 ชนิด เพื่อให้ผู้ที่ต้องการเข้ามาสืบค้นข้อมูลในระบบออนไลน์ทำได้สะดวก โดยไม้ยืนต้นที่พบในพื้นที่เป็นไม้มีคุณค่า สามารถอำนวยประโยชน์ให้ชุมชน โดยจำแนกเป็นกลุ่มไม้ที่ให้เนื้อไม้คุณภาพดี ถูกจัดไว้ในกลุ่ม 4 ตามเกณฑ์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ในการประเมินมูลค่าเนื้อไม้ เพื่อใช้เป็นหลักค้ำประกันธนาคารต้นไม้ เช่น แคทราย ประดู่ป่า กลุ่มไม้กินได้ เช่น พุทรา เพกา มะกอก มะขามป้อม กลุ่มไม้ที่ช่วยปรับปรุงบำรุงดิน คือไม้ตระกูลถั่ว ได้แก่ เกล็ดแดง และทองกวาว นอกจากนี้ได้นำเสนอรูปแบบการขยายผลต่อยอดการใช้ประโยชน์ และการสร้างมูลค่าเพิ่มจากผลผลิตที่เกิดจากการสร้างป่า โดยใช้ต้นแบบที่ได้ดำเนินการในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มป่าครอบครัวต้นผึ้ง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร โดยการจัดทำภาชนะจากใบไม้ เนื่องจากสามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ใช้ระยะเวลาไม่นาน มีราคาถูก สำนักงานการปฏิรูปที่ดินจังหวัดสกลนครส่งเสริมระบบวนเกษตร ภายใต้นโยบายขับเคลื่อนการบริหารจัดการเกษตรกรรมยั่งยืน 5 รูปแบบประกอบด้วย เกษตรผสมผสาน เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรอินทรีย์ เกษตรกรรมธรรมชาติ และวนเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของแปลงเกษตรกรรมในเขตปฏิรูปที่ดิน และจัดหลักสูตรการอบรมให้ความรู้แก่เกษตรกรที่สนใจเข้าร่วมกิจกรรม การเพิ่มพื้นที่ป่าในแปลงเกษตรกรรม พื้นที่เขตปฏิรูปที่ดินตำบลนาเพียงตั้งแต่ปี 2562 ปัจจุบันมีจำนวนเกษตรกรเข้าร่วมโครงการรวม 300 คน พื้นที่ประมาณ 3,000 ไร่ โดยได้สนับสนุนต้นกล้า พันธุ์กล้า ประเภทไม้ป่า ไม้ใช้สอย ไม้ผล ไม้สมุนไพร และพันไม้ท้องถิ่น ตามความต้องการของเกษตรกรรวม 34,079 ต้น นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมพัฒนาแปลงเกษตรกรต้นแบบด้านวนเกษตร เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้เครือข่ายระหว่างโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาและชุมชนได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันจำนวน 3 แปลง ศูนย์ศึกษาการพัฒนาภูพานอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้ดำเนินการส่งเสริมขยายผลพัฒนาอาชีพเกษตรกรที่อยู่โดยรอบที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนา กิจกรรมที่ดำเนินการประกอบด้วยการฝึกอบรมพัฒนาอาชีพการติดตามตรวจเยี่ยมและสนับสนุนปัจจัยการผลิตผลิตภัณฑ์ดีทั้งทางด้านการเกษตรประมงปศุสัตว์และการจัดทำแผนการดำเนินการระยะยาวเพื่อส่งเสริมกิจกรรมต่อเนื่องให้แก่เกษตรกรพัฒนาเกษตรกรต้นแบบสำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนต่อไป ภายในโครงการได้มีการจัดสร้างโรงเรือนรวมใจไทโซ่สำหรับใช้เป็นพิพิธภัณฑ์บันทึกรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับชนเผ่าไทโซ่ซึ่งเป็นกลุ่มชนเผ่าในพื้นที่อำเภอกุสุมานโดยได้รับการสนับสนุนสิ่งของจัดแสดงจากพระราชวิสุทธินายกเจ้าคณะจังหวัดสกลนครคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุตพร้อมประชาชนชาวอำเภอกุสุมานนำสิ่งของมามอบให้คณะกรรมการชุมชนจำนวนประมาณ200ชิ้นอาทิภาชนะใช้ในพิธีกรรมต่างๆและเครื่องรางของขลังเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับเด็กและเยาวชนตลอดจนประชาชนสิ่งของที่คณะกรรมการได้รับมานี้ได้มีการลงทะเบียนและแต่งตั้งผู้ดูแลรักษาด้วย มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครได้จัดทำสวนสมุนไพรไทโซ่เพื่อรวบรวมพืชสมุนไพรนานาชนิดที่เกี่ยวข้องกับการใช้เป็นตำรับยารักษาโรคมาปลูกในโครงการภายในแปลงประกอบด้วยพืชสมุนไพรจำนวน 34 ชนิดแยกเป็นประเภทกลุ่มตำรับยารักษาโรคจำนวน 18 ชนิดประเภทอาหารพื้นบ้านจำนวน 16 ชนิดการใช้ประโยชน์จากพืชสมุนไพรสูตรยาชนเผ่าไทโซ่ได้แก่สูตรตำรับยาแก้ไข้สูตรตำรับยาสำหรับสตรีหลังคลอดบุตรและสูตรตำรับยาบำรุงกำลัง สำหรับสมุนไพรว่านสาวหลงที่ได้นำมากลั่นสกัดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ต้นแบบณห้องปฏิบัติการศูนย์วิจัยสมุนไพรคณะวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติทั้งในรูปแบบอาหารเครื่องดื่มและเวชสำอางอาทิชาชงว่านสาวหลงน้ำหอมและสบู่ระงับกลิ่นกาย โอกาสนี้ได้ทอดพระเนตรการแสดงรำโซ่ ทั่งบั้งเป็นการศิลปะการแสดงพื้นถิ่นของชาวไทโซ่อำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนคร จากนั้นทอดพระเนตรวีดิทัศน์โครงการขยายผลของเกษตรกรเครือข่ายที่ได้นำพันไม้ของโครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาบ้านกรุงศรีไปปลูกในพื้นที่ของตนเองในรูปแบบป่า3อย่างประโยชน์4อย่างตามพระราชดำริ ทำให้ราษฎรที่เข้าร่วมโครงการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ในการนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชปฏิสันถานกับราษฎรกลุ่มเกษตรกรเครือข่ายของโครงการโดยมีพระราชดำรัสให้ช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมพื้นเมืองชาวไทโซ่ไว้ให้ดี
มี ผู้คนที่รักษาวัฒนธรรม ในด้านต่างๆเอาไว้ดีแล้วก็วัฒนธรรมเหล่านี้ก็ควรที่จะ ส่งผ่านไปสู่ เยาวชนรุ่นหลัง และผู้ที่ ไม่ได้เป็นเยาวชนหรือไม่ได้เป็นคนท้องถิ่นนี้แต่เข้ามาก็ ควรจะรู้จัก ท้องถิ่น ให้ดียิ่งขึ้นก็ ทาง โรงเรียนแล้วก็ทางชุมชน ตลอดจน ทาง พระสงฆ์ ทางวัดก็ได้ ช่วยดูแล
มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์รับเด็กและเยาวชนที่บิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองเสียชีวิตจากการระบาดของโรคโควิด -19 เป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้มีเด็กและเยาวชนขาดโอกาสในการศึกษาเนื่องด้วยบิดาหรือมารดาหรือผู้ปกครองที่อุปการะเสียชีวิตจากการระบาดของโรคดังกล่าวทางมูลนิธิราชประชานุเคราะห์จึงรับเด็กและเยาวชนเหล่านั้นเป็นนักเรียนทุนพระราชทานเพื่อการศึกษาสงเคราะห์โดยไม่มีข้อผูกมัดใดๆเหมือนกับกรณีเด็กกำพร้าจากสาธารณภัยอื่นๆที่มูลนิธิดำเนินการอยู่แล้วตามหลักเกณฑ์อันเป็นการมอบโอกาสให้เด็กและเยาวชนสามารถศึกษาเล่าเรียนได้สูงสุดตามความสามารถให้เป็นดั่งแสงเทียนส่องทางให้เดินผ่านพ้นความมืดมิดในชีวิตเพื่อจะไปสู่อนาคตอันสดใสและส่งต่อโอกาสให้กับผู้อื่นต่อไปอันเป็นการสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาขออภัยครับการดำเนินงานของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ก่อกำเนิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อให้การศึกษาสงเคราะห์ด้านสาธารณภัยและด้านการศึกษาแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย โดยเด็กและเยาวชนที่ไร้ผู้อุปการะสามารถเลือกที่จะเข้าศึกษาต่อในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 19-43 และ 45-57 ซึ่งเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำสังกัดกระทรวงศึกษาธิการตั้งอยู่ในทุกภูมิภาคของประเทศไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนหนังสือและมีที่พักอาศัยโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 022811902 ในเวลาทำการทุกวันไม่เว้นวันหยุดตรวจสอบรายชื่อโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ได้ที่ www.rajk.or.th .org ทั้งนี้ในเบื้องต้นได้มอบนโยบายให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ของจังหวัดดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยจัดทำอาหารพระราชทานมอบให้แก่ประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในเขตพื้นที่ปทุมวันกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่ 13 กรกฎาคม 2564 เพื่อบรรเทาทุกข์และเป็นขวัญกำลังใจ โดยในวันนี้ที่อาคารศรีจุลทรัพย์เขตปทุมวันซึ่งเป็นที่ทำการของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย เจ้าหน้าที่จากเขตปทุมวันได้นำอาหารพระราชทานไปมอบให้แก่ประชาชนและแคมป์คนงานในแขวงวังใหม่แขวงรองเมืองแขวงปทุมวันและแขวงลุมพินีเขตปทุมวัน โดยปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งนี้ได้คัดสรรร้านอาหารขนาดเล็กในพื้นที่เขตปทุมวันที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กว่า 70 ร้านค้าให้จัดทำและจัดส่งให้มูลนิธิรวมวันละ 4,000 กล่องแบ่งเป็น 2 มื้อ มื้อละ 2,000 กล่องยังความซาบซึ้งในพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น สำหรับผู้มีจิตศรัทธาสามารถส่งต่อน้ำใจไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในโครงการเพื่อนพึ่งพาเพราะเพื่อนไม่ทิ้งกันโดยบริจาคเงินสมทบด้วยการสแกน QR Code ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารในระบบ e-donations ได้ทุกธนาคารหรือโอนเงินผ่านธนาคารกรุงศรีอยุธยาประเภทกระแสรายวันเลขที่บัญชี 114-006-8779 ชื่อบัญชีมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 12 สิงหาคม 2564 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2564 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรเพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7 ถึง 13 สิงหาคม 2564 และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ผมวีรศักดิ์ขอบเขตสวัสดีครับ